สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องหนูนานครเขวาครับ อ่ามื้อนี้มา เบิ่งหนูหนูออกลูกอีกแล้วครับ การผสมหนึ่งต่อสองครับพี่น้อง อ่าวิธีนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดนำนะครับฟ้าวเฮ็ดครับ ก่อนสิเสียเวลาไปหลายกว่านี้หนึ่งต่อสองแบบแซ่พี่น้องนี่ ผู้หนึ่งเมียสองออกลูกแล้วนะครับ มันนั่นนวล หนึ่งต่อสองมันนี่สลับกันออกก็ได้พี่น้อง ตัวหนึ่งออก เฮามาแยกลูก ตัวหนึ่งก็ออกนี่เป็นแม่มันยนไรแม่มันแปลนไปถือ ตัวหนึ่งออกมันบ่ล่ะตัวหนึ่งอัน กำลังตั้งท้องมันนี่หมุนเวียนกันไปหนึ่งต่อสอง วิธีผสมนี่ฟ้าวเฮ็ดเด้อพี่น้อง ก่อนนั่น ก่อนที่เสียเวลาไปหลายกว่านี้ ผมใส่แต่วิธีนี้แล้วแซ่ไว้นี่แหละ มีแม่นบ่เนี่ย อ่านี่มานะเห็นบ่ ห้าตัวพี่น้อง งามบ่ครับ หญ้ามันหัวก็ออกแดงๆ วิธีนี้มันก็ ถือว่าได้ผลแล้วผมก็ใส่แต่วิธีนี้เด้อพี่น้อง แนวทางการผสมหนูของผมเนี่ยเห็นปะ เขาออกได้สี่ห้ามื้อเนี่ย เพราะว่ามัน วิธีนี้ พอแต่มันนั่นออกลูกได้จั่งซี้นี่เห็นแม่มันมันแล่นไปฝั่งนั้นมันสามารถที่ไปผสมได้ต่อได้พี่น้อง มันผสมพอแต่หนูหมู่นี้ เรื่องหนูชุดนี้ที่เห็นห้าตัวนี่ ฮอดเกือบเดือนหนึ่งตัวนั้นก็อาจสิออกลูกต่อเนื่องเลยก็ได้ แล้วอีกแม่หนึ่งมันก็ผสมมันก็สิเฮ็ดหมุนเวียนกันอยู่จั่งซี้ ถ้าผสมแบบแช่อย่าไปแยกถ้าว่าตั้งท้องแล้วแยกนี่เซาเสียเวลา ปล่อยถิ่มแช่ไว้จั่งซี้ ถ้าพี่น้องอยากได้หนูอั่น แบบขยายพันธุ์เร็วๆ เพิ่นมีแต่เฮ็ดจั่งซี้หมดฟาร์ม ฟาร์มใดก็ได้ ผสมแบบแช่ถิ่มไว้หนึ่งต่อสอง แล้วก็หนึ่งต่อสองนี่ตัวผู้ก็สิบ่จ่อยคักเพราะว่าถ้าตัวแม่หนึ่งต่อสามหรือหนึ่งต่อสี่นี่ตัวผู้มันสิทำงานหนัก อืมเซิงหลายมันก็จ่อย หนูตัวผู้หนึ่งต่อสองพอดีหมุนเวียนจั่งซี้ล่ะ เดือนหน้าอาจแม่นี่ก็อาจสิตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกให้เราก็ได้ เนี่ยหนึ่งต่อสองเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวเฮ็ดก่อนเสียเวลาหลายกว่านี้ผมมาถ่ายเบิ่ง นี่มันดึกแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาอยู่ฝั่งพุ่น ห้าตัว ปิดไว้ ทั้ง ที่สำคัญเอาเฟี้ยงใส่หลายๆ เฟี้ยง มันเฮ็ดรังมันเอง แล้วก็นี่ ช่วงที่กำลังส่ำนี้ต้องมีอาหารบำรุงคือข้าวโพด หนูกำลังสิผสม นี่มาถ่ายพี่น้อง เบิ่งเด้อ อัน พี่น้องอัน ที่บ่ทันอันได้อัน เลี้ยงหนูใหม่ๆที่เพิ่นมีความรู้แล้วก็ที่เขามารับชมก็ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่สั่นก็ปล่อยผ่านก็ได้คลิปนี้ อันนี้มาเว้าถึง มือใหม่ ที่ไว้กันนะจะ เบิ่งพ่อพันธุ์ของแท้พี่น้องโตใหญ่ มา ให้เบิ่ง ถ่ายมานี่ เบิ่งของแท้ของแท้อยู่นี่ นี่ ยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่นี่ตัวผู้ตัวผู้ดินั่นตัวเมีย ตัวเมียน่ะมันออกลูกข้างพุ่นแล้ว ไม่ใช่วะเดี๋ยว เดี๋ยวจับให้เพิ่นเบิ่ง ไปทางพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับให้เบิ่ง นั่นนั่นตัวผู้นี่ <laughs> จับบ่ได้มันแฉะ ไปแล้ว แม่นี่ละพี่น้อง หนูมันแฉะ ยามแลงนี่บ่อยากกวนมันหลาย ก็ฝากไว้นำพี่น้องวิธีการผสม เฮ็ดวิธีนี้ล่ะ เชื่อผมโลด ตัวแม่ต้องมาจากคอกเดียวกันเด้อพี่น้อง มันจึงสิบ่กันบ่กัดลูกมัน หนูนานครเขวาก็มีแนวมาฝากนี่ล่ะแนวทางการผสมหนู ปล่อยถิ่มแซ่ไปเลย เดี๋ยวได้ผลเองครับหมุนเวียนกันตลอด ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้เลยครับ มาบอกถึงเลี้ยงผสมหนูครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ